ท่านผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันยืนอยู่หน้าบริเวณหน้าโรมทะเลรีสอร์ทนะคะ ซึ่งมองเห็นเกาะช้างนะคะ มองเห็นเกาะช้างน้อยด้วยนะคะเนี่ย โอ้โหวันนี้คลื่นลมก็แรงนิดนึงนะคะ ก็มีคลื่นพอสมควรละนะคะ แล้วก็มองตรงไปนู้นก็คือเขาโม่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ช่วยกำบังลมได้ดีนะคะ ดูเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ตรงนี้เป็นผักบุ้งทะเลนะคะเนี่ยค่ะ ดูสวยงามอีกแบบนะคะ มองตรงไปนู่นก็จะเป็นสุวรรณรัตน์รีสอร์ทนะคะ ค่ะหน้าตา รีสอร์ทโรมทะเลรีสอร์ทนะคะ ก็ ที่พักคืนแล้วช่วงนี้เป็นฤดูมรสุมเนี่ย ราคาที่พักคืนละ 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ นะคะ อยู่ติดทะเลนะคะทำเลแบบนี้ราคานี้โอ้โห ถูกมากๆค่ะนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ นะคะ ท่านใดสนใจแวะเข้ามาเลยค่ะนะคะ โรมทะเลรีสอร์ทนะคะ นะคะ มองตรงไปนู่นก็จะมีอีกรีสอร์ทหนึ่งก็คือฉัตรทองรีสอร์ทนะคะ ซึ่งทั้ง3รีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆกันนี้ก็เป็นพี่น้องกันนะคะ ชมนะคะ ใกล้ๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้คือน้ำขึ้นสูงมากเลยนะบริเวณหน้ารีสอร์ทนะคะ ถ้าช่วงที่น้ำลงอะนะคะ ท่านจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นลานหินศิลาแลงนะคะ ทอดยาวไปกว้างมากเลยนะคะ กว้างมากๆเลย มันทำให้ เราเนี่ยสามารถเนี่ยเดินลงไปนะคะ ก็จะเห็นลูกปูนะคะ เห็นหอยต่างๆนะคะ ที่อยู่ตามซอกหินนะคะ ดูแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะนะคะ เป็นด้านหน้าที่พักเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นที่กว้างเป็นนะคะ เป็นสนามหญ้ากว้างมาก ท่านสามารถ มาเช่านะคะ จัดงานเลี้ยงได้นะคะ งานแต่ง งานเลี้ยงสังสรรค์ งานขึ้นปีใหม่นะคะ งานเลี้ยงรุ่นนะคะ ท่านสามารถทำได้นะคะ เจ้าของยืนอยู่นู่นนะคะ ไกลๆนู่นสังเกตการณ์ ดิฉันกำลังนะคะทำคลิปอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านกว้างมากเลยนะคะ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะมีคนมาจัดงานแต่งนะคะที่นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็ท่านสามารถ ฉลองได้ดึกๆเลยโดยไม่เสียงไม่รบกวนคนอื่น เพราะรีสอร์ทนี่อยู่ห่างไกลจากคนอื่นค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห่างไกลจากชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอยู่ติดทะเลอ่ะท่านเสียงดังหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ที่นี่สุดยอดจริงๆค่ะท่านผู้ชม